มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินส้มมะขามนำกัน แจ่วปลาแดกปลาซิว นัวๆ นี่พี่น้องเอ้ย ซอยหัวผักบัวใส่นำ มา บ่เว้าหลายยายห่าง มากินกันเลยพี่น้องเอ้ย
กากากี
ช่วงบะพี่น้องเอ้ย ส้มคักเลย หาตอนผักบัวกันพี่น้องเอ้ย กินคำใดก็แซ่บคำนั้น
มันจะแซ่บคำนี้
เมนูไปไวมาช้า แซ่บปากลำบากตูด กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ในนภาชาแนล คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่ในนภาคือเก่าเนาะ มาพบมาพ้อกันยามแลงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศดีดีเนาะ มื้อนี้แม่ก็ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแต่เว็นพี่น้องเอ้ย แม่ก็สิมาเอาผักขะแยงเนาะ มาเก็บผักขะแยงพี่น้องเอ้ย ไว้ใส่แกงหน่อไม้ยามแลงเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้อง นี่เด้พี่น้องผักขะแยง <coughs> ป๊าดเตอ งามโพดงามโพ ดงผักขะแยง พี่น้อง มึงแน่ ป๊าด เขียวงามอำทำอยู่พี่น้องเอ้ย มึงแน่พี่น้อง เฮาสิบ่พาเอาเนาะ เฮาสิเลาะเบิ่งก่อนว่าหม่องใดงามกว่ากัน ไปพี่น้อง ไปหาเลาะเบิ่งก่อนเนาะ หลายแฮงพี่น้องเอ้ย ป๊าด บ่ได้อยู่ในไฮ่นาเด้อ อยู่ในฮ่องเนาะ อยู่ก้นขี้พาย ในหนองนาข่อยนี่แหละ นี่ ไปหาเลาะเบิ่งก่อน ยังบ่ทันได้เป็นดอก เอาตอนนี้แหละหอมพี่น้องเอ้ย เขียวงามพร้อม ป๊าดเตอ มีน้ำลายผีกองก้อย มีน้ำลายผีกองก้อยพร้อม โอ้งามแท้งามว่าลายอะไรพี่น้องเอ้ย ดงผักขะแยงเนาะ ดงผักขะแยง เบิ่งก่อนหอมบ่ หอมชื่นใจพี่น้องเอ้ย มาหานั่งตัดเอาหมองใดห่มๆพี่แหละเนาะ หมองใดก็งามพี่น้องเอ้ย ป๊าดเด้อ โพดโพ หมองนี่ผัดมีน้ำก็งามคือกันพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำลายเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย ไปเฮาสิไปเอาหมองเฮาเห็นทำอิฐพุ่นแหละ คือว่าคักอยู่หมองนั้นก็ดี เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ยามแล้งพี่น้องเอ้ย ยามแล้งน่ะบ่มีผักขะแยง มันแห้งมันแล้งก็บ่เกิด คันสมมุติว่าเฮาปลูกอันนี้ก็ เคยปลูกแล้วบ่ติดเด้พี่น้อง จักเป็นหยังเนาะ เด้ตัวนี้เป็นดอกเลย ดอกก็งามได้สีม่วงคักครับ <laughs> กองเกาะกองก้อยหาเก็บผักแยงพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อหน่อไม้ออกเนาะแหนงหน่อไม้ออกอะ หักแกงบ่มีผักขะแยงใส่ นี่ใครแน่หาไว้เลย ได้หน่อไม้กับ มีผักขะแยงใส่หอมแต่ตัวรถลางเทื่อบ่ได้ออกไปตลาด เอามองนี่เลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแดดอะไรเนาะ เขาก็สิเอามีดตัดเอาแล้วแหละ เอาตอกมานำข้างในเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ยแม่ก็ไม่ได้เอาหยังมาใส่เนาะ บ่ได้เอากระตามาใส่ลืม เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็มัด ห้อยตากลมไว้พี่น้องเอ้ย เอาหมองเดียวนี่ก็เรือเพื่อ ทำจากไซ พอเลยเนาะพี่น้อง ปาดเตะ พี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ได้บักหลายๆ บ่อึดบ่อยากเนาะ แบบดงผักขะแยงเลยแหละ โอ้ย เงืดข่อยลาย มาตัดผักขะแยงบ่เอาหยังมาใส่ มาพี่น้องบัดนี้ มามัดก่อนบัดนี้ <coughs> สิมัดไว้เป็น มัดน้อยๆเนาะ ห้อยไว้จังแห้งไว้พี่น้องเอ้ย ตอกให้ใหญ่โพด ฉีกก่อนพี่น้องเอ้ย เส้นหนึ่งแบ่งเป็นซอง เมื่อกี้นี่นะ เฮาอันตัดมาแก่โพด ล้างทำความสะอาดก็เลยตัดออกอีก หาลังเทื่อมีดอกไม้ <coughs> มีหน่อไม้แกงว่า บัดได้ไปตลาดเซโนกะซื้อผักขะแยงอ่อน บัดบ่ได้ไปกะเฮ็ดกลางค่ำกลางคืน บ่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินตอนแลงกะเอาผักขะแยงแห้งใส่โลดเนาะ หอมคือกันพี่น้อง สิบ่เอาไว้หลาย เอาพอ <coughs> ได้ใส่ด้ามเทื่อนี่แหละ เอาไว้หลายก็ถิ่มซื่อๆ โอ้อันนี้เฮาสิบ่มัดเนาะไว้กินกับมะขามก่อน ไปกินส้มมะขามก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องหมองมัดของเฮาก็เอาก็ หมองอันเฮามัดสิตากอะ ตากบ่ได้ตากใส่แดดเนาะตากใส่ร่มเอา มันจึงเขียวคักคันเฮาตากใส่แดดสิเหลือง หามัด <laughs> ย่างมันผักขะแยง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินส้มมะขามน้ำกัน แจ่วปลาแดกปลาซิวนัวๆ นี่พี่น้องเลย ซอยหัวผักบัวใส่น้ำ มาบัวลายใหญ่ห้าง มากินกันเลยพี่น้องเลย ช่วงบะพี่น้องเลย ช่วงพักอะไร
นี่ก็มะขาม
หาตอนผักบัวกันพี่น้องเอ้ย กินข้ามใดก็แซ่บคำนั้น
กินคำนั้นก็แซ่บคำนี้
เมนูไปไวมาซ่า แซ่บปากลำบากตูด
อีนั่นกินมะขามยามใดคายเห็นยามนั้น คายเห็นดูสวย
แซ่บจนเลียนิ้วพี่น้อง มักได้กินส้มนี่ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้องเอ้ย แจ่วเฮ็ดเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย คำนี้ คำนี้
ผักขะแยงเป็นแนวใด
เอาอีก เอาอีก เอาสียาเขายังแซ่บอยู่ เผ็ด น้ำมูกอยากย่อยแล้วบัดนี้
เผ็ดเอง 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 เผ็ดแต่เผ็ดเอง
มันเป็นปลาแดกเต้นเข้าตาข่อยบ่บัดนี้ คือแสบแท้ล่ะ คำนี้ คำนี้พี่น้อง เอาคำใหญ่ๆ โป่มๆ เลย
อีแม่อย่ามา
นัวพี่น้องเลย
อีแม่อย่ามา
โดยลูก อิ่มพี่น้องเลย กินจนอิ่มกินจนจุก มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคนทุกท่านที่ว่าเขามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ ฝากพ่อแม่พี่น้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ว่าเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะมาฮอดนี่ก็ขอกล่าวคำว่า สบายดี